ได้อะเสื้อบ้านนะ
ฝนตกอีกแล้วตกทั้งวันนะฮะวันนี้คุณผู้ชมนะครับ
ก็ เมื่อวานเอา เอาเม็ด
ว่าเท่าไปไม่จังได้
ได้เวลาทานขนมจีนแล้วนะ จากคลิปที่แล้วที่เราทำน้ำยานะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เราหากล่องกล่องกระตุกลงมา
นะไม่ได้ทำแบบเผ็ดนะ FC นะใครอยากกินเผ็ดก็ต้องเติมนะพริกป่นนะฮะกับนะน้ำปลานะถ้าชอบเค็มนะฮะ
คุณตื่นฝนตกไหมคะตกแล้ว นางบรรร้ายพี่อมพรขอบคุณค่ะ
อันนี้อย่างนี้ก็เรียก
ตก
เสือเป็นฐาน
ไม่รู้พายุ
พายุซูลิกครับ
ฮะ
พายุซูลิก
คุณหญิงก็เรียกอ่าไต้ฝุ่นหรือดีเซสเตอร์ ฟังดูปากดูปาก
ดูสปอม
อืมอืมอืม
เออลืมปะกล้องลาบอยู่แล้วกล้อง
กับข้าวก็มีทั้ง ปลาดุก
โอ้ก็ต้องลาดมากล้องนะ
ย่างนะฮะป่นปลา
แต่ปกติขนาดเล็กเสียงผ่านมาสื่อที่นี่
กล้องตั้งสับลาบอยู่ หมอ
ทั่ว
แล้ว
หายไป
ลงเจ้า
ก็
ไหนคะ
ก็เลยไปเอากล้อง
ขนมจีนน้ำยานะฮะ
สงสัยหมอไปช่วยน้ำท่วมนั่นแหละ
คะแนนมานั่งกินแล้วจะมานั่งตักกันมาหิมากิน ทัวร์มาจอดลานปู่เด้อมองเฮ้ยถนนไหมนี่
เออ
มันก็จะเห็นอยู่นี่โอ้เมื่อเช้าเลยแล่นกายไปทำวานอนนะบางโคนอยู่
ลุงบอกว่าขอทัวร์ลงที่บางปู่นี้
คุณแอนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อืมต้อนรับถนนใหม่
ต้อนรับถนนใหม่เนี่ย
เออ
อืม
นางมาลุง
ไม่แน่นะมาแน่นอน
ลุงบอกลุงจะหาทัวร์
ไหนกระถิน
เดี๋ยวนางมารจัดให้ คุณลีบอกว่าฟังไม่รู้เรื่องเลย ป้าก็ยังฟังแทบไม่ทันตักภาษายังเพลินหรอก
อ่ะ
หนูแป้งจ้า
ยายกินแล้วบอกเขาเขาเลยยายที่ไม่กินข้าวไหม
ช่วยกันดูแลผัวเรา
แล้วก็โรยกระถินลงไป
มากินข้าวไหม
เริ่มอาการเริ่มไปแล้ว ขับรถไถตื่นเช้ามาฝนตกขับรถไถ
อ่ะ ดูใกล้ ๆ นะฮะ
แอนแอนขอบคุณค่ะเออทักทายตอน
มัน มันน่าปั่นหญ้า
อือหื
เช้า
ดีไง เพราะว่าถ้าปั่นหญ้าแล้วมัน
น้ำอมดีขึ้นยังคะดีขึ้นแล้วค่ะทาน
อ
มันดินไม่แข็งหนึ่งดินไม่แข็ง
ข้าวต้ม เอาข้าวต้มไปให้ทานถ่ายคลิปไว้ยังไม่ลง
ไปบ้านนอก มาเพื่อนมาแล้วไปซื้อน้ำมันให้เพื่อนหน่อยเพื่อน
มากินก่อน
กินข้าวเสร็จไปซื้อน้ำมันให้เพื่อนเร็ว
อืม
โอ้ยไปซื้อบัวไปซื้อไหม
เราจะปั่นสนามหญ้าเพราะว่าปั่นดินไม่แข็งมันจะปั่นง่าย
เออปั่นหน่อยเพราะว่า
อืม
โรตารี่มันจะนี่
จะเตรียมเตรียมหว่านดอกไม้แล้วบอก
เดี๋ยวแล้วนี้ดอกไม้นะ FC นะใครมีดอกไม้สวยๆนะครับ
ดอก
ดอกไม้แบบไม่ไม่สูงมากอะ
ไม่ใช่ ดอกอะไรนะที่เรา ดอกอะไรนะ ดอกอะไรนะที่เราหว่านข้างหลัง
ดอกอะ
บ้านชื่อนี่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ดอกอะเบียเลียอะไรเลียล่า
อันไหน
อะไรนะลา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 อะไรวะน่ะ
อะไรน่ะ
ดอกอะไรวะ
ลูเบียล่าอะไรน่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ลูฟิล่าเรา
สีอะไร ดอกสีอะไร
สีม่วงๆซึ่งก็ดอกผักเสี้ยนนะ
ดอกมันดอกเหมือนดอกดาวกระจายแต่มันไม่ใช่อ่ะนะดอกมันดาวกระจายแต่มันไม่ใช่ดาวกระจายน่ะ
อืม ดอก
อ่า ดอกอะไรเนาะ
แปลงไหน
ดอกเวียร่าเวียเลอร์อะไรนั่นน่ะ
ไอ้ที่เรามันมันที่ตอนนี้เราปลูกกุหลาบมันขึ้นเยอะๆดอกอะไรอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่อ่า
ยังมาบานชื่นเดี๋ยวบอกภาษาฝรั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึกชื่อก่อน
โอ้ย
อ่าดอก
ถ้าไม่รู้ก็จะพูดอายเขา
ดอกคล้ายๆ
ลืม
บานชื่นบ่
ดอก ดอกคล้ายๆดอกคล้ายๆดอกดาวกระจายอะแต่ว่ามันไม่ใช่อะเราปลูกปีที่แล้วอ่ะไม่ใช่เยอบีร่าเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เยอบิระ
เออ
เออเยอบี
เออ
เออ
ร่าเออ
วู้อยู่บานชื่นบานชื่น
บานชื่นกับเยอบีร่าคนละโยชน์เลยนะ เราจะหว่านเยบิล่าทุกคน
มาจากจังหวัดไหนเนี่ยบ้านชื่น
ใช่ไหมที่มันดอกสีเหมือนกับ
ชื่นไงตรงที่ประดาปลูกเยอะๆน่ะ
อ่าดอกเหมือนดอกดาวเรืองแต่มันมีหลายสีใช่ไหม
ดอกอะไรนะเขาเรียกว่าดอกอะไร
อืมนางมันร้ายขอบคุณจ้า เข้าห้องน้ำยังมีเวลาส่งของขวัญให้อีกนะ
อย่าบอกนะว่าไปทำอะไรในห้องน้ำน่ะ
ตื่นมาเข้าห้องน้ำเจอป้าพอดี
เดี๋ยวเสือกินข้าวไม่ลง
อ้านะ
เขาไปทำอะไรในห้องน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตื่นมาก็เข้าห้องน้ำสิ
ก็ยุโรปมันหกโมงเช้า
เขาไปทำอะไรในห้องน้ำ
เออ
ก็รู้ไหม
ไปไปเยบิล่าเยบิล่าใช่ไหม
เขาไปงีบไหมแอบงีบ
ใช่ชัวร์ใช่เยบิล่ามันบอก
งานเยอะไง
อ่า
งานเยอะไปแอบงีบ
เพราะว่าเวลาเราหว่านเสร็จแล้วเนี่ยเม็ดเม็ดมันลงพื้นมันก็ขึ้นใหม่อีกทุกคน มันก็ขึ้นใหม่อีก อืม ก็เลยจะเอามาหว่านสวยดี มันก็มีหลากหลายอยู่แล้วก็หว่านเนี่ยเอาเม็ดมาหว่านเลย แมนแมนตื่นมาต้องเข้าห้องน้ำมาสั่นมาคุณคุณบดีบอกนะคะทุกคน เออฝนตกไปใช้บ่ได้พี่น้องเอ้ย มันเชอะมันแฉะ มีเม็ดด้วยหรือมีค่ะมีค่ะ ก็ เดี๋ยวจะให้แอดมินสั่งแล้วก็เอามาให้ลุง วันนี้จะเอาน้ำมันให้ลุงวันเนี้ย ตีดินนะบ่าวมืด ก็เอามาบ่าวมืดก็มาใส่อะไรนะ ใส่ใส่บัวน่ะในห้องให้มันเรียบร้อยแล้วก็ติดไฟ
ถอดหมวกเนี่ยมันเข่าหัวล้านเด้อ
ใส่หลังคาครับสองคนพุ่นน่ะ
ลืม พูดทีเดียวได้สองคน ลืม
หัวล้านเด้อเหงื่อออกหัว
เข้ามาแล้วเอาไปเคาะใจจ้าวาสันว่าอืมปอเทืองก็สวยนะป้าดอกสีเหลืองวาสันว่า
นั่งยำเขานะ ดู ย่าดูไอ้ป้าในบ้านเป็นหลำ
เราจะดูก่อนทุกคนเราจะหว่านก่อนสองเดือนนะ
หน้าผากกว้างขึ้นกว้างขึ้น นั่งรถตู้ว่ายัง
ก็เสื่อม
ตอนนี้เดือนกันยา
ใส่หมวกเฮ้ยไปบ้าง
ก็พฤศจิกาตุลา
วันนี้ไม่ได้เอาไปเนาะ
หืม
อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ตุลาพฤศจิกา
วันนี้ไม่ไป
ตุลาพฤศจิกาสองเดือนกะว่าดอกไม้คงจะสวยทันมาหว่านไว้เลยหว่านไว้เลย แกงห้าร้อยตื่นหรือยังยังเลยจ้าเฮลิฮอลิฮอปก็งาม เป็นดอกอย่างที่เราฮอลิฮอปว่ะมันจะเคยได้ยินซื้อ
ไปเสิร์ชดูต้นไม้สวยๆดอกไม้สวยๆดอกไม้อายุสั้นอ่ะ
หน้าผากแม่เอามาแต่ไหนเนาะสันว่าหน้าผากหน้าผากแม่ก็
ต้นมันไม่แข็งมากอ่ะเวลาปั่นมันจะ
ไม่นะ
แม่ของแม่ให้มา
ที่ที่ประดาเอามาปลูกที่เสือเอาไปปลูกหน้าบ้านอ่ะ
มันมันขึ้นยาก
ไม่เข้าใจเลยเวลาเราไลฟ์เราไลฟ์
มันดูแลยาก
TikTok ในหัวเราจะไลฟ์กับปกตินะ
เออนั่นแหละ
เถิบก็ปกติอ่ะนะ
ถ้าจะให้ทนแรงก็แพงพวยแล้วเนาะใส่บ้านนอก
ไม่ใช่มันก็แพงพวยมันก็เป็นแค่นั้นมันก็ มันไม่เหมือนกับหวานเป็นพืชที่แบบเป็นสวนแบบถ่ายรูป
โอ้จีเมโจตายเต็มไปหมดแล้วแพงพวยอ่ะกูจำญี่ปุ่นไปแล้ว
ไม่ต้องอันนั้นนะไม่ต้อง ดอกอะไรนะเยบิล่าจำไว้จำไว้เยบิล่าเยบิล่าเราจะหว่านทุ่งเยบิล่า ทุ่งบานชื่น ทุ่งดาวเรือง ทุ่งดาวกระจาย หวานให้หมดเลย ป้าต้องหาหมวกมาใส่ลุงว่าได้บ้าน
เบญจมาศด้วยป้าเบญจมาศ
เบญจมาศอ่ะ
อืม
มันเป็นว่าแพงมากนะความก่อนปีที่แล้วปีแรกอ่ะ
น้ำน้ำกระจายดูแลง่ายเปล่าเป็นจมาศอ่ะ
สวย มันสวยแต่ว่า ถ้าใส่ถุงเล็กตรงในสวนหย่อมก็โอเคเหมือนเดิมแต่ว่ามันสวนหย่อมมันก็เริ่มรกแล้วมันถ่ายไม่สวยตอนแรกๆปีแรกอะสวยมากเบญจมาศแต่แพงมาก
เห็นไหมที่เราปลูกข้างๆลาน
เออ
สวยแต่ก็มีสาวซื้อหมดแล้ว
จริงสวยแต่ว่า
ว่าตอนนี้สาวสวยไปหมดแล้วมัน
แพงด้วยแล้วก็แป๊บเดียวเอง
อ่าเพราะเรา
มันไปเลยเสียดายเนาะ
ปีแรกที่เขาถ่ายไปภาพก็เก็บไว้ในเฟซอ่ะ
อืม
อ๋ออาจจะเป็นฮะฮะฟ้าฟ้าแอปฟ้าแอปฟ้าโอ้ตายแล้วตายแล้วมันจะสวยมากเลยอ่ะถ้าเก็บไว้อ่ะ
อยาก อยากให้มันอยู่แบบอย่างนั้นเนาะ
อืม
ตลอดเลยเนาะแต่มันไม่ได้เนาะ
ปีแรกจัดสวนสวยมากเลยป้าสันว่าเออสวนปีแรกจัดสวยมาก แต่ค่าสวนนี่ไม่ไม่ธรรมดาเลย
สี่แสน
เห็นแล้วถึงกระจุก
ค่าค่าจัดสวนไม่ธรรมดาเลย ยอดนะแต่ว่าสวยจริงๆกับเบญจมาศเวลาไม่ไม่ปีแรกเราจะจัดจัดมกราใช่ไหมทีนี้มันหนาวมันก็หนาวทีมีมีน้ำหมอกมีน้ำค้างอะไรอย่างนี้มันสวยไง
ก็เลยซื้อดินดำมาผสมปลูกเบญจมาศใส่ถุงดำมาไปตั้งโชว์ มันสวยเบญจมาศนะต้องใส่ถุงดำนะ
อ๋อจดหมายรักนางมันนี่เจ้าให้เจ้าให้ของขวัญค่อยรัวๆเลยใช่ไหมเนี่ยค่อยไม่ได้มองเลยขอบคุณมากขอบคุณมากเลยมัวแต่คุยมัวแต่โม้
ทำเป็นเปล่าเสือน่ะ หิวจัดนะเนี่ยว่าเนี่ยนะ
เออ
บอกแล้วอย่าให้เสือหิว
ข้าแต่โมลีลาวดีจ้า
ไม่เกินเดือนหนึ่ง
ลีลาวดี
ทำไมมีเงินทำโอ้
อ้วนเหมือนเดิม ตอนนี้กำลังผอมเสือหิวมาจาก
ตอนนี้ไม่มีแล้วตอนนี้ไม่ไม่แม่ FC
สุรินทร์บุรีรัมย์
ไม่แม่ FC เขาทำช่วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวบอกว่า
อยู่
ลุงพลป้าแตนรวยห้าร้อยล้านอีก
อยู่อะไรลุง อยู่โซบ่
หิวโซมา
FC เขาจะช่วย ตรงจุดนี้ปั๊บก็คนนี้ จุดนี้ก็คนนี้เขาเรียกว่าคนมีคนรักเยอะนะคนเกลียดแล้วไม่มองมองแต่คนรักไง <laughs> นะเออ ตรงตรงจุดเนี้ยดอกอันเนี้ยอ๋อ FC ซ้ายคนนี้ดอกนี้นะคนคนนี้ดอกนี้ เออ ต้นคูณยังไม่มาอีกต้นคูณ
แอปนี้หลอกตัวเองมากเลยอะ
อ่า นี่ฮะ
แอปนี้หลอกตัวเองมาก
เดี๋ยวบังให้เดี๋ยวบังให้
โอ้โห หน้ายังกับเด็กสิบแปดสิบเก้า
หน้าเด็กลุงหน้าเด็กตอนเนี้ย
หลอกตัวเองนะ
ตอนนี้ก็ทำงานอยู่นะป้าสัตว์ว่า ตอนนี้ก็ทำงานทุกคนก็หาเงิน
ยายสมอนใช่ไหม
อายุสี่สิบแปดสี่สิบเก้ายัง
นี่แหละ อืม
เหมือนยายสมอนใช่ไหมลุงยายสมอนมีหนุ่มโทร
หน้าสิบแปดสิบเก้า
ไม่ทนให้เบญจมาศใช่ค่ะ
ไปจีบทุกวันเลย
มันก็จะสวยเฉพาะวันที่เราช่วงเราจัดงานประมาณสักเดือนหนึ่ง
พอเห็นใน TikTok น่ารัก
โอ้
ก็จะสวยเดือนหนึ่งนี่แหละ เราเพราะเพราะเราดูแลไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ด้วย
อะไร
เบญจมาศ
ใส่ถุงดำซื้อถุงดำกับแกบดำแกบแล้วก็ดินดำดินดินเกษตรอ่ะ
ทำสวนดอกไม้ให้คนท่องเที่ยวป้า ใช่นะที่ที่ตรงนี้จะหวัน
เอามาคลุกใส่กันแล้วใส่ถุงดำอัดไว้
ที่ตรงนี้ให้หวานหมดเลยนะหวานหมดเลย
ปลูกเบญจมาศ
แล้วก็ เนี่ย เราเอามาหวานไว้เลยได้ไหมเพราะว่าตรงใกล้ๆเนี่ยแม่ปียังยังไม่มาอยู่หรอกตรงเนี้ยเราก็จะหวาน
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะพาทำดอกเบญจมาศอ่ะ
หวานดอกไม้เอาไว้ ไว้ถ่ายรูป อืม
สุกแล้วเหรอ
พูดเก่งขึ้นนะวสันว่า
ไม่สุก
ไม่รู้ตรงไหน
ไม่สุก บอกว่าไม่สุก
อยู่ในอยู่ในขั้นตอนของการอุทธรณ์ค่ะทุกคน
เฮ้ยเลยเชื่อสุกแล้ว
เสือมุยมุย
ยื่นการยื่นอุทธรณ์
คืนเดียวเอง
มุย
บอกว่าไม่สุกไม่สุก
สวัสดีครับลุงป้าสวัสดีจ้า
ตีมือไว้ยังไม่อยู่นะเอ้า
เสือมมุยเสืออยู่มุย
อ่า
อามเดินมาเอาวะ
เออตัวนั้นมุยมุยมุย
แมงงอดไปหาข้อสรุปยังหาไม่ได้ นางมารร้ายคุณสิริวัลขอบคุณจ้า
เออโยนลงมาอะไรขึ้น
อย่าเลือกสิหยิบลูกไหนได้ก็เอาลูกนั้นแหละ
เนี่ย ไม่ให้แอนให้แอน
น้อยนาบอก
สุกแล้วสุกแล้ว
เออบอกให้หน่อยสิลูกพี่
อ่า
หามือหนึ่งถือกล้องไงตอนนี้มา
เดี๋ยวเดี๋ยวถอดสลักมันก่อน
สร้างมาเดี๋ยวโอ้ยเนาะ
นี่ไงมันมีสลักด้วยเนี่ยน้อยหนามีสลักด้วยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ก่อนกินต้องถอดสลักก่อน
เฮียเบิร์ดสวัสดีค่ะ
แม่ แม่นกน้อยมีชโยเด้อ เอา ส่งไม้ทานหน่อยเด้อไอ้น้อยหนาพันอะไรนะที่ซื้อจากโคราชอะกำลังเก็บนั่น
ดูคลิปเหรอ
อ๋อ
พันอะไรบันป้ายดอกป้ายแล้วนั่น
ป้ายเกษตร
ป้ายอะไรล่ะ
กินพอเป็นกระใสอ่ะผัวเก็บเม็ดหน่อย
จ้า
อันนี้คืออะไรเนี่ยฟักทอง
ฟักทองมะพร้าวทึนทึกแล้วก็น้ำตาลทุบใส่
ฝนตกไหมคะแม่ เนี่ยค่ะตกอยู่เนี่ย ตอนนี้ก็ตกอยู่ อืม นอนจอดหานางมาไล่ตื่นมาเข้าห้องน้ำมานอนต่อ มาสร้างวานเดี๋ยวไปทำงาน โอ้
อ่ะคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชม
โอ้เม็ดหนึ่งค้างอยู่ตรงเม็ดถั่ว
เสือพาไป